ถือว่าหลายพอสมควรเนาะ ญาติโยมเฮาก็ได้หลายพอสมควร ทีแรกคิดว่าสิบ่หลายปานนี้เนาะ ถือว่าอบอุ่น อบอุ่น อบอุ่นมาร่วมบุญนำกัน กินข้าวร่วมพา กินกล้วยร่วมหวี กินปีร่วมกาบ อาบน้ำร่วมวังเนาะ มาประสานจิตประสานใจร่วมกัน
ใกล้ฆ้องน้อย ฆ้องใหญ่ ลั่นฆ้องสามที ตีสามหนแด่เด้อ เพื่อเป็นการประกาศให้เทพยดาสเด็จลงมาร่วมบุญในวันเวลานี้ จะเริ่มพิธีทางศาสนาแล้ว ขอนอบน้อมแด่พระเดชพระคุณพระเถระนุเถระทุกๆ พระองค์ที่เคารพอย่างสูง เมื่อคณะสงฆ์มาครบองค์แล้ว ญาติธรรม สุภาพบุรุษ สุภาพสตรี พนมมือคุกเข่ากราบพระรัตนตรัยและคณะสงฆ์สามครั้ง เพื่อเป็นการแสดงความเคารพ เชิญกราบ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ อิมินา สักกาเรนะ
เมืองราชคฤห์
วัดวันมาฆบูชานะคะ
ประเทศอินเดีย แม่ออกท่านใด พ่อออกแม่ออกที่เคยไปอาจจะฮู้เนาะ เมืองราชคฤห์ ที่พระพุทธเจ้าได้ประทานโอวาท โอวาทปาติโมกข์อยู่ที่นั่น หรือว่าการบรรคจาตุรงคสันนิบาต การประชุมกันของคณะสงฆ์ด้วยองค์สี่ เป็นหลักสำคัญ อันที่หนึ่งก็คือพระสาวกจำนวน 1,250 องค์ มาประชุมกัน โดยบ่ได้นัดหมาย อยู่ที่วัดเวฬุวัน อันที่สอง พระสาวกเหล่านั้นล้วนแต่เป็นพระอรหันต์
สองข้างแล้วนะ
ได้อภิญญาหก และอันที่สาม พระสาวกเหล่านั้น บวชโดยพระพุทธเจ้า คือเอหิภิกขุอุปสัมปทา ท่านจงเป็นภิกขุมาเถิด ในอันที่สี่เป็นวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำเดือน 3 บ้านเฮาก็จะเฮ็ดบุญข้าวจี่เนาะ พระพุทธเจ้าได้ประทานโอวาทก็คือหนึ่ง สัพพะปาปัสสะ อะกะระณัง การบ่กระทำบาปทั้งปวง ก็คือการละเว้นความชั่ว การรักษาศีล กุศลสุปสัมปทา การทำกุศลให้ถึงพร้อม ทำความดี การรักษาความดี มีศรัทธาในพุทธศาสนา สะจิตตะปริโยทปานัง เอตังพุทธานะสาสนัง อันนี้ก็เป็นการรักษาจิตของตนให้บริสุทธิ์ หมั่นฝึกจิตของตนนะ เบิ่งตามความเป็นจริง การเกิดขึ้นของโลก หมั่นฝึกจิต อบรมจิตใจให้เกิดปัญญา เห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง อันนี้เป็นคำสอนของพุทธเจ้าทั้งหลาย พระพุทธเจ้าองค์ใดอุบัติขึ้นก็ตรัสแบบเดียวกัน ก่อนที่จะส่งพระสงฆ์ไปประกาศพระศาสนา พระองค์ได้ วางแนวทางนโยบาย ให้แก่พระสงฆ์ เพื่อจะไปปฏิบัติ ศาสนา เผยแผ่คำสอนของพระองค์ ให้ไปในแนวทางเดียวกัน ก็คือการ มีขันติ มีความอดทน อดทน อดกลั้น ต่อสภาพการ ที่จะเผยแผ่ศาสนา คืออดทน ความ หิว ความ ร้อน ความหนาว ความเจ็บไข้ได้ป่วย และการกระทบทางด้านจิตใจ คือคำเว้าคำจา พระสงฆ์ จะไปเผยแผ่พระศาสนาบางสถานที่ก็ ถืกกดดันเนาะ เพราะฉะนั้นต้องมีความอดทนสูง ตาม ในลัทธิอื่นของศาสนา เรื่อง เพิ่นสิปฏิบัติอันเคร่ง ยกตัวอย่างลัทธิ สมัยอินเดียเนาะ พวกที่ว่าอดอาหาร หรือว่า พวกที่นอนตากแดดเปลือยกายเนี่ย นอนนั่งน้ำจั่งซี้ อันนี้ก็เป็นแนวทางที่ผิดจากพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาให้อดทน ให้ปฏิบัติตาม ในการบรรพชิตไปประกาศศาสนานี่ จะบ่ทำร้ายผู้อื่น บ่เบียดเบียนผู้อื่น บ่ บังคับให้คนอื่นมาเชื่อถือศาสนาตน อันนี้พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนบ่ให้พระสงฆ์สาวกปฏิบัติแบบนั้น แล้วก็ การฉันอาหาร โภชนีมัตตัญญุตา คือการ ฉันภัตตาหาร ตามความเหมาะสม ການຢູ່ໃນທີ່ສະຫງັດ ຢູ່ສະຖານທີ່ທີ່ເໝາະສົມສຳລັບການປະພຶດປະຕິບັດຂອງພະສົງ ແລະກະສັງລວມໃນພະປາຕິໂມກ ກໍຄືປະຕິບັດຕາມລະບຽບວິໄນ. ພະສົງອົງຄະເຈົ້າໄປຢູ່ບ່ອນໃດສະຖານທີ່ໃດ ຕ້ອງປະຕິບັດຕາມພະທຳວິໄນ ຕາມຫຼັກຂອງພຸດທະສາສະໜາ. ອັນນີ້ທັງຫຼາຍທັງມວນນັ້ນນີ້ກໍເປັນພະພຸດທະເຈົ້າເພິ່ນໄດ້ວາງແນວທາງ ໄດ້ສັ່ງງານພະສົງໃນສະໄໝນັ້ນ ສະໄໝພຸດທະການນັ້ນແຫຼະ. ເພາະສະນັ້ນພຸດທະສາສະໜາເຮົາໄດ້ເຜີຍແຜ່ທົ່ວໂລກນະ ຫຼາຍ ເນື່ອງຈາກວ່າໄດ້ປະຕິບັດຕາມແນວທາງນະໂຍບາຍຂອງພະອົງ. ພຸດທະເຈົ້າເພິ່ນໄດ້ສອນສາວົກເພິ່ນ ໃຫ້ເຮົາໄດ້ປະຕິບັດມາຈົນເຖິງທຸກວັນນີ້. ມື້ນີ້ພວກເຮົາທັງຫຼາຍໄດ້ຖືວ່າໄດ້ມີສັດທາອັນແຮງກ້າເນາະ ຫຼາຍທ່ານຫຼາຍຄົນກໍຢູ່ທາງໄກ ຖ້າບໍ່ສັດທາໃນພຸດທະສາສະໜາ ໃນຄູອາຈານກໍບໍ່ສາມາດມາເນາະ. ຂໍອະນຸໂມທະນານຳຍາດໂຍມທຸກທ່ານ.
ສຳມາສຳພຸດທັດສະ ນະໂມຕັດສະ ພະຄະວະໂຕ ອະລະຫະໂຕ ສຳມາສະ ນະໂມຕັດສະ ພະຄະວະໂຕ ອະລະຫະໂຕ ສຳມາສຳພຸດທັດສະ. ອະຫັງ ພັນເຕ ໂພຊະນານັງ ສາລີນັງ ສະປຸວັງ ສະຜະລັງ ປັດໄຈຍັງ ປະລິສຸດທັງ ພຸດທະກະສັງຄັງ ນິປະຕັງ ກະໂຣໂຫຕຸ. ສາ